ครับผมสวัสดีครับจากเพจมอโตพาร์ทนะครับผมวันนี้ก็ เป็นตัว K16 นะครับเป็นปี 2021 ตัวนี้ก็จะแตกต่างจากรุ่นอื่นๆนะครับผมก็คือจะได้ โช้คมา นี่ครับผม ก็จะได้โช้คเป็น WP นะครับก๊อปหรือเปล่า ดูเอาครับ น่าจะก๊อปครับ WP แล้วก็ส่วน ตัวเครื่องเป็นเครื่องบล็อกเดียวกันกับเครื่องตัว เหิงเจียนครับ 250 cc เต็มครับ แล้วก็ขาตั้งเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็สวิงอาร์มหลังก็เป็นอลูมิเนียมแล้วก็ชุดเปท้ายตัวนี้ก็เป็นอลูมิเนียมครับ ส่วน โซ่นะครับที่ให้มายังไม่ใช่ O-ring นะครับ นี่ครับ ท่อก็ตัวนี้เลยครับผม ชุดล้อหน้า21นะครับผมล้อหลัง18เป็นของ KKE ครับผม ตัวนี้จะให้มาพิเศษกว่าตัวรุ่น 65,000 นะครับ นี่ครับผม โช้คหลังก็ปรับ rebound ได้ครับ ทั้งบนทั้งล่างและฝั่งนั้นอยู่ฝั่งนู้นครับ ตัวโช้ค ให้มาก็สมราคานะครับ เป็นตัว K16 นี่ครับผมตัวนี้เลยนะครับ K16 ครับผมแล้วก็มาฟังเสียงเจ้าตัว K16 กันนะครับ จะเสียงดุแค่ไหนนะครับ นี่ครับผม ตัวนี้สวิตช์ดับเครื่องสวิตช์เปิดเครื่องอันนี้สวิตช์กุญแจครับอยู่ตรงนี้ นะครับ ครับผมสเปคประมาณนี้เลยครับ เจ้าตัว K16 กันนะครับผม นี่ครับผม สตาร์ทเครื่องตรงนี้ มานี่ ครับผม ไหลไป ทั้งมันเสียงคนด้วย มันเสียงคนด้วยครับ ทางนะครับ ทางลงวัดนะพี่นะ นี่ครับผม ส่วนสูงผม165นะครับมันก็จะสูงประมาณนี้นะครับ นี่ครับผม ขึ้นก็ ประมาณนี้ครับ นี่ครับส่วนสูง165นะครับขี่ได้ครับ ระบบโช้คก็ยังไม่ได้ปรับนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็ปรับเอาเอง นี่ครับ โช้คหลัง มาฟังเสียงกันอีกทีนะครับผม